พระ พรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นเยือกเย็น
วิตระทมเพราะรอมา จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบบุญญาสักวันบุญมาชะตาคนดี
และเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทอง
ขอเสียงตบมือดังๆให้นักแสดงด้วยนะครับ
So this
เหนียวมะม่วงค่ะ ไม่ได้ทานแล้วนานเท่าไหร่ โอ้2 ปีแล้วค่ะ ไหนลองชิมสิคะว่าอร่อยไหม อร่อยไหมลองชิมสิ อร่อยมาก โอ้อร่อยมากเลย ไม่ชวนเลยนะ
โอ้ยน้อนะน้องสาวคำนางคำนางแฟนไผน้องหรือเมียไผน้อที่คิ้วล้อยิ้มทรงหลงแสนหนายังหมาผู้อยู่บ้านปานใส่ของถามในน้องไอ้ายเป็นผู้ที่ไหนกี่คนใส่มันหัวชาวบ้าน
ชะ พระเอกใหม่ของเรา
วัดเริ่มเป็นละเสือเริ่มเสือเป็นละเสือมาตั้งเป็นมงม่วงอ่างางกากระด้างกางสีทายเป็นปีเพราะอย่างดีเมื่อจับน้ำขึ้นหลุมยามมองขึ้นกองสัตว์เก่าสาวเจ้าบอกโหคือจังใด
ใหม่ทุกวัน
สาวเจ้าบอกโหคือจังใดนี่ว่าเป็นพระไม้พระอินทร์พระปูนเสียงเสียงระวังเสียงทายมนเสียงเสียงระวังเสียงทายมนนี่ละพ่อนักบุญปากซอยปากซอย
เขาก็ได้เงินกันดีเนาะ
ได้เงินแล้วสิลงไป ไปซื้อเสื้อลายคือไปขอนแก่นรถไล่มาไล่และเล็ดไอ้ที่ปักข่อยไล่หลายไม่แม่เลี้ยงข่อยแน่สาวแกงไปตรง
ชะชะชะ
แกงไปตรงตรงลงตรงลงตรงลงตรงเรื่องมองมองขึ้นกระทงฟัดเข่าเรื่องมองมองขึ้นกระทง
ฟัดเขา
พอถึงไม่ยกหรือไม่ยก
คือเหลี่ยมคือบักสีดาฝรั่งเนาะ
ปีหลีปีหลี ปีลีละปีหลีปีหลีมาซอยกันตีมาซอยกันคัดมาซอยกันงัดมาซอยกันงานมาซอยกันหามมาซอยกันหามหาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูน้อยเอ็มมา
คนละเปะสองเปะเขาขอให้รวย
จ้ะ
อ้าววิ่งว่าว ขอเสียงโคราชหน่อยแล้วคนโคราชอยู่ไหน
มีไหมโคราช อ่ะ มาเนอกันหน่อย
เอ้า
ฮะ
เอ้า เละตุ้มเปะลาลาเละ
ชะ
เปะเอาเละตุ้มเปะ
เละจริงๆเพลงนี้เละจริงๆ
ลาลาเละตุ้มเปะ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  ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
บ่ต้องห่วงสันดอกค่ะ แม้ว่ายังบ่มีแฟนอยู่เป็นโสดก็รู้ว่าเลิศแน่นแต่งถึงหนาวเอาแขนแต่ก็ยังให้ใจคล่อง อยู่กันห้องมาโดนละอาย ถูกคนเคยใช้ทิ้งไปล่อง ล่องจากวันนั้นได้ มันมาเด็กบ่เด็ก บ่อาจบ่เอจะบ่ได้ บ่มีคนสูงก็เกิดคนใจกระแจม วัยรุ่นมัน
Het festival.
สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Grand Festival งานเทศกาลไทยครั้งที่ 6 นะครับ ตอนนี้เราจะพักการแสดงบนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเวทีสำหรับการแสดง unplugged แบบ unplugged ของ Den Haag Wanderer นะครับ ช่วงนี้ขอเชิญ ชม งานเทศกาลของเราไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อีกประมาณสัก 5-10 นาทีเราจะกลับมาใหม่บนเวทีนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Up on hanging time, ring, ring, bring your flower hat. We'll take a trail back on your father's mat. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance to a moon sparkling. So kiss me.
เมื่อวานมาไหม มาค่ะ อ๋อเถอะเมื่อวานไม่เห็นแล้ววันนี้วันสุดท้าย เหรอคะ คะ
มีเงาะมีมังคุด
ค่ะ
ลองกอง ขนุน
ฝรั่ง
ฝรั่งชมพู่
ค่ะ
มะม่วงเขียว มะม่วงดิบมะม่วงสุก
อันนี้มาจากประเทศไทยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะกรมส่งเสริมการส่งออกค่ะ
ค่ะ
มาโปรโมทค่ะ ผลไม้ไทย
แล้วคนส่วนมากชอบกินอะไรคะ
เงาะค่ะเงาะมังคุด
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะกับก๋วยเตี๋ยวไก่
ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
เย็นตาโฟ แล้วนี่อะไรคะ
ส้มตำค่ะส้มตำมะม่วง
ทานหรือยังคะวันนี้คุณนะคะ
ยังเลยค่ะ
ไม่ทานเหรอคะ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมารีทำให้ทาน โอเค
โอ้วันนี้มีสองครกเลยเหรอคะ
แย่ทุกปี
เกสรลำเจียก
ใช่
สอนอาจารย์ทำที่ทำให้หน่อยเลยทำให้ดูเลย
เดี๋ยว
ดูนะอาจารย์ร่อนก่อนร่อนแป้งก่อน
นั่นนั่นนั่นแน่ ห่างๆเลยพี่เดี๋ยวดีไม่ดีหนูเดินไปก่อนทำไง แค่มองตัวหนูก็รู้ว่าพี่น่ะคิดอะไร ลูกนกลูกไก่กลัวน้ำลายจะเข้าตา นั่นนั่นนั่นนะ แกทำมาร่อนขอตัวเต้นก่อนเดี๋ยวโดนเขาตัดเงินค่ะ บอกคนที่เริ่มไม่ต้องขยับขยับเข้ามากับตันดุนะโต๊ะหาเมื่อคืน
เอาจะให้ได้ โอ้ยเถอะอ้าว สวยค่ะ ไหนมีอะไรลูกไหนให้ดูสิคะ โอ้ยเปิดให้อย่างสวยงามเลย จำได้ไหมว่าเรียกว่าอะไร
มังคุดค่ะ
มังคุด
เป็นของ กรมส่งเสริมการส่งออกนะครับ ที่จะพาไทยซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็พยายามจะโปรโมทผลไม้ไทยนะครับให้ผู้บริโภคชาวดัตช์ได้รู้จัก ผลไม้ไทยนะครับที่อยู่ในมือก็มีมังคุดนะครับทุเรียนมังคุดนะฮะแล้วก็มี mango มีมะม่วงนะฮะแล้วมะม่วงเขียวนะครับให้มาทดลองชิมกัน
น่าชิมทั้งนั้นเลยค่ะ
สามารถซื้อได้ที่ ในซูเปอร์มาร์เก็ตไทยนะครับใน Amsterdam ก็มี
ค่ะ
แห่งนะครับ
ค่ะ ชีส
สำลองเซ็งแรงมันเป็นสำลองเซ็งแรง สำลองเซ็งแรงมันเป็นสำลองเซ็งแรงมันเป็นบอลลงบอลแรงมันเป็นคือส่งโบเก่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นอ่องลองเองแรงอ่ะจึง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  จึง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  จึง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 จังสี่มันตา จังสี่มันตา จังสี่มันตา Thank you. I want to see you bara baby. We I know you but I will see it. Oh, Spender, oh, oh, we Spender, oh yeah. Every time with me. Now. ฟัง ฟัง ฟังอยากสิเล่าให้ฟังแม่ โอ้ yes กาลิกา ฟังแม่โอ้กาลิฟังแม่โอ้เจ้าฟังแม่โอ้ ฟังแม่โอ้เซ่ You must go to Mekong bar tonight. You know what to see and this parasting fish, yeah.
จังหวัดระยองนะคะนี่เป็นกล้วยอัด ทุเรียนค่ะนี่เป็น ขนมอัดรสกาแฟค่ะและนี่เป็นท็อฟฟี่ทำจากกะทิค่ะเป็นโอท็อปของจังหวัดระยองบ้านเพค่ะ
โอ้ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ที่สำคัญแม่ค้าสวยค่ะ
ขอซอยเพิ่นจักบาทเพิ่นเด้อ
ซอยป่ะค่ะ อันนี้ซอยให้คนผีด้วยค่ะเนี่ย ซอยนะคะซอย ซอยนะคะ ซอย
Before we officially end the Thailand Grand Festival, we would like to invite on stage His Excellency Mr. Virachai Plasai.
ขอกราบเรียน เชิญท่านเอกอัคร
Please come on the stage.
ขอกราบเรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูตนะครับ
Yes, give him a warm applause.
ขอเสียงตบมือต้อนรับนะครับ
It is all about peace and love and music for everybody. Believe me, everybody. Believe me, guys, it's only peace and love that we will survive and that humanity will evolve. No other way. Peace and love. So this festival that we have been organizing for 6 years is for peace and love among the nations, between the Thais and the Dutch, but also among all the peoples of the world. This is the world. The world is small, the world is a village, and we must love each other and we must do everything we can to achieve and maintain peace and love among the peoples.
Thank you.
ขอบคุณมากนะครับ
Yes, see you next year. This was it for this year, this evening.
จะพบกันใหม่ปีหน้านะครับ พบกันใหม่ปีแลนด์ Thailand Grand Festival ปีหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะของงาน Thailand Grand Festival อยากจะขอขอบคุณนะคะหนึ่งก็คือคุณแคนนะคะ ร้านผ้าไหมตรงนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Exclusive Thai Silk นะคะ แล้วก็ให้ยืมผ้าสวยๆด้วยนะคะสำหรับซิลเฟีย ซึ่งว่าอากาศมันก็เย็นเนาะค่ะต้องขอบคุณมากเลย ค่ะขอบคุณแคนด้วย แล้วก็นอกจากนั้นนะคะดิฉันก็อยากที่จะขอขอบคุณคุณรัตดายิ้มละไมนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะ สวยนะค่ะขอบคุณคุณเล็กด้วยนะคะ เพื่อน ที่ให้เครื่องประดับกับลูกสาวนะคะ แล้วก็ช่วยแต่งตัวให้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านเลยซึ่งว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยสนับสนุนให้ดิฉันมาทำกิจกรรม ให้ลูกสาวมาทำกิจกรรม ขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในการจัดงาน Thailand Grand Festival ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ น้องสนุกนะ ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ